จังเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาจากนครนายก
กลับนครนายกแล้วก็
แวะบ้านยาย
แวะบ้านยายหิวข้าวกันค่ะมากินข้าว
โอ้โห แกงโปรดเนี่ยเหมือนยายรู้เลยอะ ไม่เอาค่ะ กินที่นี่ก็พอแล้ว อืม
เป็นจังไหนคุณแม่
ยายทำแกงส้มอร่อย
หวานเปรี้ยวดีนะดูดูก็รู้แล้วและอย่างหนึ่งมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืมเปรี้ยว เฮ้ย ดอกข่า
เออมันมันมันหอมมากเลยอ่ะ
ยายไว้ตรงนี้หน่อย
มากินด้วยกันนะคะ นี่ดูข้าวหนูสิคะ โอ้ <laughs> แกงส้มของโปรดเลย แกงส้มวัวบอนทุกคนรู้จักไหมวัวบอน วัววัวบอนนะ
แม่ไม่กินเหรอ
โอ้ยอิ่มเร็วมึงไม่เชื่อว่ากูอิ่ม
เอ็ม
กูกินนะ
เอ็มมีจักใช่ไหม
อืมแกงส้มยายอร่อยมาก
อืมกินนะ กินไอเอ็ม
ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องเก็บ แกงส้มปลานิล แมวแมว แมวแมวไป
โนแม่
แมว
บอกกินที่ให้อิ่ม
กิน
มันเข้ากันนะคะแกงส้มกับไข่ต้มอ่ะ เปลี่ยนจากมันๆบ้าง
พี่ๆไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะ วันนี้หนูกับแม่ก็ไปนครนายกนะไปเขื่อนขุนด่านไม่ถึงเขื่อนขุนด่าน
เลยไปชะอมสระบุรีต่อ
ไปชะอมไปสระบุรีต่อว่าจะไปเล่นน้ำตกอะไรไม่รู้ตรงนั้นมีหลายน้ำตกไปถึงก็เอาน้ำไม่มีแค่ตาตุ่มแต่คนเยอะมากอ้าวกลับมาอีกค่ะ ผลสุดท้ายก็อยู่ในรถค่ะสี่ห้าชั่วโมงขับไปขับมาอยู่ในรถ
อืมเลิศ
แวะแค่ลงกินก๋วยเตี๋ยวที่แม่ที่แม่ถ่ายเองอะ แค่นั้นนะคะ <laughs> ขำจะตาย
โคตรเหนื่อยเลย
สู้อยู่บ้านแล้วก็ทำกับข้าวกินเองไม่ได้หรอกช่วงเทศกาลนะ
ก็พี่ตัวเล็กอยากไปไง พี่ตัวเล็กกับเธออะ
เทศกาลจำไว้เลยว่าห้ามไปไหนเด็ดขาด ดิฉันหลาบแล้วค่ะ
แม่หลายรอบแล้วยังบอกว่าเข็ด อย่าพูดเลย
อย่าพูดเลยคุณแม่
แม่สอนไม่เคยฟัง
อ้าวก็หนูเห็นว่าพี่ตัวเล็กเขาอยากไปอ่ะ หนูก็ต้องอยากไปกับพี่ตัวเล็กดีอยากจะไปเล่นล่องแก่งอ่ะ ที่ไหนได้อ่ะ
ก่อนถึงเขื่อนประมาณห้าโลสิบโลติดละ
มากินข้าวค่ะ ผ่านไปอีกแล้วนะสงกรานต์แป๊บๆไม่น่าเชื่อ วันเวลาว้ายไวไว ไวเหมือนโกหกจริง
บัวบก
บัวบกอีกคำครับ โอเค บ๊ายบาย